อ่ะ อันนี้นะ อย่างอันเนี้ย อันแรกครูให้ทำ เอ่อ บทที่สี่ หลังจากทำบทที่สี่แล้วอ่ะ จะให้ทำบทที่ห้า อันนี้ก็คือ เห็นไหม เห็นกว้างคูณ อันนี้เป็นโปรแกรมหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะ หลักข้อมูลแป้นพิมพ์ ดูนะ อันนี้แค่ทวนเฉยๆนะคะ ฝึกทำด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือ โซนตรงนี้คือประกาศตัวแปรอ่ะ หลังจากประกาศตัวแปรเสร็จแล้ว ก็ต้องแสดงข้อความออกมา เห็นปะ ส่วนตรงนี้เป็นส่วนของแสดงข้อความ แสดงเสร็จ แสดงเสร็จต้องรับข้อมูลจากคีย์บอร์ด รับข้อมูล จะเราจะทำจากบนลงล่าง แล้วก็ตรงนี้เหมือนกัน อันนี้ก็แสดงข้อความ ตรงนี้ก็รับข้อมูลจากคีย์บอร์ด ส่วนตรงนี้ก็ทำการคำนวณคำนวณนะ แล้วก็แสดงผล แสดงผลการคำนวณออกมา มันก็จะแบ่งประมาณนี้ อ่ะ ลองดูนะ โซนนี่ประกาศตัวแปรก็อยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนโซนการกรอกข้อมูลแล้วก็แสดงผลข้อมูลก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ ดูนะ ต่อไปโซนของการคำนวณนะคะ แบบหนึ่งโซนของการคำนวณก็คือ นี่โซนของการคำนวณอ่ะ ต่อไปก็แสดงผล โครงแสดงผลการคำนวณแล้วก็จบโปรแกรมนะคะ อ่ะ นี่นะคะ อ่ะ ดูนะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ อ่ะ แล้วก็อันนี้คือทวนนะคะ อ่ะ Don't save อ่ะ ต่อไป ต่อไปคือตัวโปรแกรมที่ครูให้ดูใบเสร็จ จำได้ไหมอ่ะ ใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จก็คืออันดับแรกเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำ เราต้องวาดรูปใบเสร็จก่อนว่าเราอ่ะอยากได้ใบเสร็จแบบไหน อ่ะ ดูหัวข้างบนนะ อันนี้คือตัวอย่างการคำนวณใบเสร็จนะคะ อยู่ในหนังสือทั้งนั้นเลย อ่ะ โซนของเมื่อกี้เหมือนกันเลย โซนของประกาศตัวแปร เราก็ต้องรู้ประกาศตัวแปรแบบไหนแบบไหนนะ นี่ประกาศตัวแปรอยู่นี่ อ่ะ โซนประกาศตัวแปรนะคะโซนประกาศตัวแปร ต่อไปก็จะเป็นโซนของการแสดงผลนะคะ ค่อยๆอ่านดู โซนการแสดงผลจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ นี่แสดงผลหัวโปรแกรมเห็นปะ นี่โซนของการแสดงผล เอ่อ นี่ นี่ ตรง ตรงใส่กองคำนวณเนี่ย แสดงผล แสดงผลแล้วก็รับข้อมูล ส่วนตรงนี้ก็โซนของการคำนวณ ส่วนการคำนวณเก็บค่าตัวแปรนี่นะคะ แล้วก็โอ้โหคนโทรจัง เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้วันนี้อ่ะ แล้วก็ครูจะให้ดูอันนี้ไม่เสร็จนะเพราะมันมีสองหน้านะคะ มีสองหน้า นะคะ อ่ะ อันนี้ก็โซนของการคำนวณเห็นปะ โซนการคำนวณนะคะอันนี้คำนวณอยู่นะ พอคำนวณเสร็จ แล้วเราก็จะแสดงผลตรงนี้นะคะ แสดงผลตรงนี้ นี่แสดงผลการคำนวณเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมมันเกาะกลุ่มอยู่แค่นี้นะคะอ่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวครูจะให้ทำงานให้ดูนะอันนี้คือสรุปที่เรียนมานะคะ